สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับ NNI Channel ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรอะแจกเพชรอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมายืนแจกกันเฉยๆเลยอะใครอยากได้ก็รับไปเลยนะใครเอาทันก็ทันนะครับผม
ฮะ
Wow.
เมื่อไหร่จะแจกสักทีอะมา step ที่1เราไม่ไหวแล้ว แจกเลยดีกว่าเอาโผล่มาครับ ตัวเลขอยู่ข้างล่างครับ ค่อยๆโผล่มาโผล่มาเรื่อยโผล่มาอีกโผล่มาเรื่อยๆโผล่มาจนหมดจนหมดจนหมด โผล่มาอีกโผล่มาอีกโผล่มาเรื่อยๆโผล่มาเรื่อยๆแล้วก็หมดแล้วครับ ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ได้เพชรไปก็รับไปทั้งหมด 172 เพชรนั่นเองครับ ยินดีด้วยแล้วกันครับ ส่วนใครที่พลาดไปก็อย่าเพิ่งน้อยใจครับ เพราะเรามีกิจกรรมให้เล่นครับ นั่นก็คือกิจกรรมแจก 500 เพชรนั่นเองครับ ไปฟังกิจกรรมกันเลย เอาละครับก็มาถึงกิจกรรมแจกเพชรของเรานะครับ 500 กว่าเพชรนั่นเองครับ มาดูกติกากันบ้างครับ 1 ครับ ให้กดถูกใจ กดแชร์ไปยัง Facebook และ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแหละ 2. คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับ โดยรายละเอียดจะต้องมีความคิดเห็นแล้วก็ชื่อ Facebook ที่แชร์คลิปไปนะครับ รวมถึง UID เกมของเราที่จะให้เติมเพชรนะครับ เพชรจะถูกเติมก็ต่อเมื่อความคิดเห็นของใครถูกใจก็รับไปเลยครับ 500 กว่าเพชรนั่นเอง มีประกาศรางวัลกันให้เห็นกันจะๆนั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ